วัดทูทองเป้ อยู่เมืองแม่ฮ่องสอน นี่คือวัดที่ลง ที่เกตมุก คือมีสะพานไม้ไผ่ยาวที่สุด ในโลกนะ นี่ก็ เป็นวัดธรรมชาตินะ นี่เข้ามาด้านหลังต้องเดินมา ถ้าไปทางโน้นก็ถึงที่ มี และต้องเดิน น้ำก็กำลังไหล อันนี้ก็เป็นคันนบ นี่เป็นท้องทุ่งนา นี่ก็เจอสะพานไม้ไผ่แล้วนะ ได้ขึ้นสะพานไม้ไผ่ อันนี้ก็พระท่านก็ มาด้วยกันแต่เดิน ล่วงหน้าไปแล้ว เพราะบางอย่าง ความชอบใจความพอใจ ก็แตกต่างกัน แต่เราอยู่ในฐานะ เป็นพระ ต้องเลิก ทิ้งความพอใจความไม่พอใจ ออกเสียบ้าง ก็จะเข้าถึงหลักธรรมชาติที่มองเห็นอยู่ เป็นเรื่องธรรมดา เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นของไม่เที่ยง อันนี้วิถีชีวิตของ ชาวนาที่ปลูกข้าวนะ ก็ได้ ดำหว่าน นาวิถีชีวิตของพระ ก็ต้อง เข้ามาในศาสนานี้ ก็เพื่อเลิกเพื่อละ เพื่อวางสิ่งที่เป็นของ ปุถุชน ในโลกมนุษย์นี้เสีย เพื่อจะได้เดินทางตามคำสอน ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า คือ เข้าถึง ความเป็นใจความเป็นจริงแห่งสัจธรรมนี้ คือพระนิพพาน ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ ขอความเจริญจงมีแก่ผู้ได้ พบเจอ ในคลิปนี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิดสาธุ